<laughs> อะไรคะ จักว่า
สู่ร้านก็บ่ได้ สู้ด้วย
บอกอยู่
เว้าไทยบ่เป็น
เว้ย บอกก็จะหัว มาช่วยดำนาหน่อยค่ะ จักว่าแม่ ไปไว้เนี่ย มาช่วย
มาช่วยดำนาหน่อยค่ะ
<laughs> สบายดี สวัสดีพี่น้อง สวัสดีทุกคน มื้อนี้สิพาพี่น้องมาดำนาซักลุงเนาะพี่น้อง ดำนาแห้ง ดำนาถ้าฝน มีสะแม มีเอื้อย แล้วก็มีพี่อ้าย มีข้อยเนาะ พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกัน มื้อนี้สิได้จักไฮ่เนาะ
ก็บ่ดอกอยู่สารมากองไป
ไปแก่น้ำ
แก่น้ำ เอาไปพัดมือดอก
ไปอยู่บ่ดงน้ำกินก็มี น้ำอาบก็มี พุ้นน่ะ
แก่น้ำไปแล้วก็ข้าวได้ถึง
เฮ้ย เพิ่นว่าแพงน้ำ แพงน้ำให้งัวกิน เจ้าของเขาบ่ได้อาบ คนเขาบ่ได้อาบ
เมื่อย เมื่อย
บ่แดดบ่ได้ก็บ่เมื่อย เรื่องแดดมันฮ้อน มันเมื่อย ค่ะ ก็ความงามคุณแม่เอ้ย ใช้หลายเส้นเด้อคุณแม่ ของเจ้าเห็นสองเส้นหนึ่งตัวสั่นนะ กันหลอดตายเด้ มันตายเบิดสองเส้นไปกิน เจ้าก็ต้องมันมีมันยับมันยับเดียว
ไปขี่รถจักรไปก็บ่ค่อยดี
โอ้ใครกูขี่รถไถบ่จัก รถไถมือกูขี่มาโอ้ย เจ็บ เจ็บก้นเจ็บแอวนี่3 มื้อ 4 มื้อก็ยังบ่เซา
ไปใส่นกล็อก โอ้ยไปเรื่องมึงห้ามนั่ง
อันนี้มึงห้ามกับนั่งนอนทับขาเมื่อนโว้ย ลงคือว่าสิลอยเบิดขานี่ ยืนเฮิงเติบเห็นเศร้าตะคริว
รถไถเนี่ยแข็งๆหน่อยที่ว่าแล้วเป็นดอกเป็นดอกนี้
มันนี่คนบ่ได้หลาย ยัดกระยัดสิเลียนก็บ่ได้รถไถ
ขี่รถไถดีแหละทางก็ทางบ่ดี
คนขี่เต็มรถไถ
ดำไปเหี่ยวไปนำเนาะพี่น้องมื้อนี้ ภูเขา ดำไปเหี่ยวไป ถังน้ำเอามาไว้จุ่มกล้าเนาะพี่น้อง จุ่มลงไป ย่านกล้าตายเนาะ จุ่มแล้วก็ไปดำ แดดทั่วทาง ค่าแต่ทางนี้บดให้หน่อยหนึ่ง อันนี้คุณแม่นะคะ คุณแม่ทองสานะคะทุกคน แม่เว้าไทยนึกว่า <laughs> เว้าไทยนึกว่า
เว้าบ่เป็น
อะไรคะ จักว่า
สู้ร้านก็บ่ได้ สู้ด้วย
เว้าอยู่
เว้าไทยบ่เป็น
เว้ย เว้าให้เขาเจ้าหัว มาช่วยดำนาหน่อยค่ะ จักว่าแม่ ไปไว้เนี่ย มาช่วย
มาช่วยดำนาหน่อยค่ะ
มาช่วยดำนาแห้งหน่อยค่ะแม่ เว้าอยู่
มาช่วยดำนาห้อยอันแห้งหน่อยค่ะ
ดำนาไปให้แม่เว้าไทยไป เหนื่อยมากเลยค่ะ ว่าสิแม่ เนี่ย เหนื่อยมากเลยค่ะ ว่านี่ เว้าอยู่
โอ้ย เนอะ
เว้าแล้วนะ ให้เขาเจ้าหัวนี่
ไว้ไร
เหนื่อยมากเลยค่ะ ว่านี่ แซ่จากกระบอกเนี่ยมันกล่องนั่นเหรอ ดำนาเหนื่อย ทำนาเหนื่อยมากเลยค่ะ ว่านี่แม่ เอาโยดว่าแม่ ใบแม่เว้าแน่ เอาแม่
แม่กูหน้าก็ว่านะ
ทำนาเหนื่อยมากเลยค่ะ ว่านี่
ทำนาเมื่อย
เหนื่อย
เหนื่อยมาก
เลยค่ะ
เลยค่ะ
จานยังบอกกับว่าเนี่ยมันกล่องมันอยากอายกล่อง ดำอีก ดำกวนเด้อบัดนี้ ดำนาเหนื่อยมากเลยค่ะ นี่ เมื่อเราอยากขายเราบ่มีเงินปัว สะพอ แล้วว่าเราอยากขายไปปัวให้พ่อ ข้อยบ่อยากขายดอก ข้อยอีโตนมัน เลี้ยงมันมาใหญ่เลย ถือผ้าอีกต่างหาก อันนั้นทางในบ้านเนาะปุ๊ น่ะ โยนถืออยู่ว่าติ๊กน้ำนะ สนใจอินบ็อกซ์มาเด้อพี่น้อง ตัวนี้ 20,000 บาท บางคนอยากเลี้ยง เลี้ยงให้ข้อย ซื้อแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงให้ก็ได้เนาะพี่น้อง ซื้อ 20,000 เดี๋ยวสิเลี้ยง เลี้ยงให้หั้นนะ 20,000 ก็ต่อรองได้เนาะพี่น้อง ซื้อมาเลี้ยง ซื้อแล้วก็ให้แม่เลี้ยงให้คือเก่าก็ได้เนาะ เลี้ยงเอาลูกมัน ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄປ ໂຍນມັນເອົາກະຕິກນ້ຳໄປບໍ່ແມ່? ນີ້ເຫັນງົວ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນເດີ່ນເຮົາເນາະພີ່ນ້ອງ ເຊົ່າເຂົາເຈົ້າ ເຮັດນາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າ ລ້ຽງງົວໃສ່ເດີ່ນເຂົາເຈົ້າເລີຍ. ພໍແລ້ວ ຢູ່ຫັ້ນດຽວ ດຶງເຂົ້າໄປອີກເລີຍ. ເຂຽນຕົວໃດອີກ? ມາ ເມຍມັນ ບອກແລ້ວໜ້ອຍໜຶ່ງ ໄປຖຽງມັນພຸ້ນ ພຸ້ນຖຽງເຮົາຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ອັນນີ້ກໍບໍ່ແມ່ນນາຕົວເອງ ພີ່ນ້ອງ ໄປເຮັດນາເຂົາເຈົ້າ ແມ່ລາວເຮັດນາເຂົາເຈົ້າ ແລ້ວກໍປູກງົວໃສ່ເດີ່ນເຂົາເຈົ້າເລີຍ. ແດດ ແດດແທ້ໆນະ.
ຢ່າໄປເນາະ
ເຂົາຄືວ່າມາປູນານະ.
ກໍມີແຕ່ມື້ອື່ນກັບນົກຕານັ້ນ
ລູກມັນແຊ່ໄວ້
ມື້ອື່ນຈະລົກ
ເຮົາຈະລຳ
ເອີ ມື້ອື່ນນະນົກຕານັ້ນ ແຊ່ໄວ້.
ເຈ້ຍົດເອົາກິນໝວຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງແດ່ ໃຜເຄີຍກິນ?
ໂອ້ຍ ແກໂຫເປັນ
ໃຜເຄີຍກິນໝາກໝວຍ?
ມັນແຫ້ງກ່ອນ
ແຫ້ງບໍ່ຄັກ ມັນທັນຫອມຊ້ຳ.
ນີ້ໝາກໝວຍພີ່ນ້ອງ
ແກະຢາກຍາກ ເພາະວ່າຂົ້ວບໍ່ສຸກປານໃດ.
ກິນໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງແດ່. ນີ້ນະ
ເຂົາຊິມາແກງໜໍ່ໄມ້ ຕົ້ມໜໍ່ໄມ້ຈະໃສ່ໄວ້ແຕ່ວ່າມັນຈະຄື ກິນຢູ່ເຮືອນພຸ້ນບໍ່
ແມ່ມາກິນແມ່ໂມ່ນະ.
ເຮືອມັນຮ້ອນເນາະ ຢູ່ໂຮມມ່ວງນະ.
ເດ້ ແນວກິນຈ້ະນະ.
ຂ້ອຍຈະກິນກັບເຂົ້າໜຶ້ງນະ ຢ່າອັນນີ້ຢູ່ເດ້
ນຸ້ມ ມັນຫູຍອະ
ມັນຊິເຫຍວ່າແຕ່
ແມ່ໜ້າຈະກິນເຂົ້າກັບບັກມ່ວງ.
ຢາກກໍມັນຫຍັງກະປ໋ອງ.
ເອົາໄປຂຶ້ນມາຈັດການມັນອອກມາໜ້ອຍ.
ບໍ່ແລ້ວ ຊິເອົາໄປໃຫ້ມັນຈັກເຄິ່ງອັນ.
ເອົາມັນໄປນອນຢູ່ເຮືອນໂລດ ຂະໜົມ.
ເອົາມັນນອນຢູ່ໜ້າພີ້.
ເຈົ້າແມ່ຊິກິນ
ເປັນແມ່ມັນ
ເຂົ້າກັບໝາກໂມ.
ຢູ່ເຮືອນບັດນີ້.
มือแม่กินผักขยังเลย
ล้างมือก่อน ล้างมือก่อน ที่มือขอที่มือ
ขึ้นมาแต่ดำน้ำเมื่อยๆกินข้าวกับหมู
คือชื่อตัวเนาะ
อร่อยไหมคุณแม่
แซ่บ
เนี่ยมีด้วย
<laughs> อร่อยค่ะจักรวะ
บ่ ไม่พูน่า
เพชร เพชรญี่ปุ่นญี่ปุ่นหรือว่า
อ่ะ อร่อยค่ะจักรวะนะแม่ คำเดียวนึงอะ อร่อยค่ะไปเนี่ย วันนี้ไปกินข้าวกับหมู
หวานหวานอ่ะ
มันมีเขาขวบ เดี๋ยว
ว่า กี่โลคนนะคะนะเอารถเมื่อไหร่ซาร่า
อยู่ละ
ยังมาสิกินแบงมา
เดี๋ยววัน
พอใจเห็นอยู่ใจอ่ะ
น้อยๆนึงนะ
ฮะ
เห็นละเต่งอยู่ฉะ
ขึ้นแต่พี่น้องขึ้นแต่ดำหน้าเมื่อยมันหอด นี่พี่น้องมากินได้หมูไว้น้ำกันเนาะ หอดดีๆพี่น้องเลย กินข้าวกับหมูขึ้นมากอะ มีแนวกิน กินข้าวกับแตงโม นี่พี่น้องลูกหมวยไม่เคยกินอ่ะ มันจะเป็นลูกสิ มาต้มแล้วก็คั่วนะพี่น้อง
นี่ทุกขนมดินนี่แหละหัวไม่แห้ง
รสชาติมันสิคล้ายๆคือ แต่กล้วยพี่น้อง ดูมวยฮะเขาก็สิแกงสิเนาะเวลากิน คล้ายๆคือ แปะกล้วยฮะเนี่ย แกอันเป็นคน ยิ้มได้ไหมกินข้าวนะ
ยิ้มไปด้วย หนักปะ
ยิ้มเดี๋ยวก็นอนพักผ่อนพี่น้องนี่ แซ่บ มันเป็นคนเนาะ คนคล้ายๆเนาะ
มันแห้งนี่มันแห้งครับบ่
คันมันแห้งน่ะ
คันนี้ครับไม่แห้งครับผมมันคั่วข้าวน่ะ
เนาะน้ำหามันกินจังวะ บ่ลองมาอ่ะ ขอบใจ
ขนมหอมท้องก่อน
จอกน้ำนี่ประมาณ100 ปีพี่น้องบ่แม่นประมาณ50 ปี คลิปนี้ก็ สิขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนำเด้อพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ตอนนี้กำลัง ได้อีกชั่วโมงหนึ่งน่าสิแล้วเนาะ ได้กลับ
เตรียมกระสอบใส่ข้าวโลด แม่เกี่ยวข้าวอยู่200สอบปี
แดดแดดพี่น้องเอ้ยดำนา ถาพุน